สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มินก็จะพาทุกคนมาที่บ้านสวนของเราเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้ทีมเอ็มเพ็งซีเขาก็จะมาทอดแหค่ะทุกคน นี่ทอดแหแป๊บเดียวคือได้ปลาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาอะไรนะคะ โอ้โห ปลานิลค่ะ คือกำเดียวบ่ดายเจ้า <laughs> ได้ปลานิลตั๋วโคตรใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่ วันนี้นะคะ เราจะเอาปลานิลตัวนี้แหละค่ะมาทำอาหารกันนะคะ ใครอยากชมคลิปเต็มนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องเอ็มเพ็งซีนะคะ นี่ลงไม่ถึงแบบ 10 นาทีอะค่ะทุกคน มินกินข้าวยังไม่อิ่มเลยนะ คือเขาแบบเฮกันแล้ว แล้วก็ได้ปลาแล้วค่ะทุกคน ดูเขาแบบฝีมือ จากนั้นไกด์ก็ลงไปเลยเจ้า หลังจากตี้ตอดแหละไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป๋าตี้ไกด์ได้นี่มันเป๋นป๋าตั๋วใหญ่หรือว่าตั๋วน้อยนะคะทุกคน แล้วก็มาดูกันว่ามันคือป๋าอะหยังค่ะ ต๋อนนี้คือดึงมาแล้วจ้า บ่ฮู้ตวยค่ะว่าได้นักได้น้อยนะคะ เออ ป๋าโคเจ้าทุกคน นักก็ย้อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะทุกคน กับก๋านตอดแหนะคะ ก็คือแบบถ้าตอดเสร็จแล้วก็กิ๋นขำสระเลยเจ้า คือแบบมันฟินเวอร์กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ป๋าน้อยๆ นี่คือเยอะมาก แล้วก็เต็มแหเลยค่ะทุกคน บ้านใผฮ้องว่าป๋าอะหยังก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปนะคะ มินบ่ฮู้เหมือนกั๋นว่ามันเป๋นป๋าอะหยัง มันใจ้ป๋าตี้เขาเอาไปเยียะฮ้าก่อเจ้า ถ้าแม่นก็คอมเมนต์นะคะทุกคน <laughs> เฮาบ่ฮู้เนาะ นี่ตีผ่อเลยจ้า และนี่ก็คือปลานิลสองตั๋วตี้เฮาได้รอบแรกนะคะทุกคน ก็ถือว่าแบบใหญ่เหมือนกั๋นนะคะ นี่เลยเจ้า ตั๋วเต้าฝ่ามือเลยค่ะ กับบ่อนี่เลยเจ้า มินเกยมาทำคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถึงคิวไอ้หนุ่มโชว์ฝีมือในก๋านโยนแหค่ะทุกคน แกบอกว่าฝีมืออ้ายนี่แบบสุดยอด เอ้า ไปเลยจ้า โอ้โห เป๋นเลข 8 เลยเจ้าทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นก่อนว่าจะได้ป๋าก่อค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจ๋เนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็มาจอมเบ็ดค่ะ กับรถอีต๊อกอีแต๊กนะคะ เดินมาเลยเจ้า นี่เราจะใช้คันเบ็ดแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลยเขาเรียกว่าคันเบ็ดไม้ไผ่นะคะ กับเหยื่อไส้เดือนของเรานะจ้า ถึงขั้นตอนก๋านลงเบ็ดค่ะทุกคน ผู้ชายเขาไปตอดแหนะเจ้า ผู้หญิงอย่างเฮาก็มาตกเบ็ดค่ะทุกคน ระหว่างที่เรารอนะคะ มันก็มีปฏิกิริยาแบบดึกๆ ดึกๆ นิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮาจะได้ป๋าหรือเปล่านะคะ ยกเจ้า โอ้ มันพลาดไปได้จาใด อ้อ บ่มีฝีมือเลยนะคะ สักพักหนึ่งมันก็มีป๋าตั๋วนึ่งค่ะ มาติดกับนะคะทุกคน โอ้ my god นี่ทุกคน เขาฮ้องว่าป๋าสตูบค่ะทุกคน <laughs> บ่ฮู้เหมือนกั๋น ป้อว่าจะอี้เนาะ นี่เจ้าทุกคน หรือเขาเรียกว่าปลาหมอช้างเหยียบหรือเปล่าคะทุกคน นี่ โอ้ ตั๋วใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เต้าฝ่ามือ GM เลยเจ้า ยกขึ้นมาค่ะทุกคน โชว์ฝีมือค่ะ นี่มันเลิศในที่สุดเนาะ อีกหนึ่งตั๋วค่ะทุกคน นี่ก็คือแม่เอ้ยกับแม่อ้ายนะคะ ป๋าบูตั๋วน้อยๆ ค่ะทุกคน อ๋อ ตั๋วเต้านิ้วโป้นิ้วก้อยเนี่ยค่ะทุกคน มันน้อยเวอร์นะคะ แต่เราก็ไม่เอามากินนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันลงน้ำไปเจ้าทุกคน คือแบบตั๋วน้อยมันบ่ปอกิ๋นนะคะ นี่เจ้า หลังจากที่ทอดเบ็ดมาแล้ว เราก็จะปล่อยมันไป บ่ได้ตันปล่อยสักกำค่ะ มันเหี่ยเบ้อไปก่อน แล้วก็มาชมเห็ดขอนค่ะทุกคน นี่เห็ดขอนที่พ่อเพาะไว้นะคะ คือแบบมันก่ำลังกระจุ่มกระจิ๋มกระเจี้ยวกระเจ้าเลยค่ะทุกคน เอาไปแก๋งใส่ผักละ คือแบบเหมาะเวอร์นะคะทุกคน นี่ วันพูกมะแลงนี่คือแบบ โอ้โห ซดน้ำฮ้อนๆ ค่ะทุกคน ใผเกยกิ๋นก็บอกกั๋นตวยนะคะ ว่าเปิ้นเอาไปเยียะใดกิ๋นบ้างค่ะทุกคน นี่หลังจากที่เราได้ยินเสียงแบบโวยวายเอะอะนะคะ เราก็มาดูเจ้า เป๋นว่าเขาได้ปลาหลิมค่ะทุกคน ป๊อดโถโห ตั๋วโคตรใหญ่อะ แล้วคือแบบตั๋วมันตุ้ยมากเลยค่ะทุกคน และทุกคนก็แบบตื่นเต้นตื่นต๋าตื่นใจ๋นะคะ ไอ้หนุ่มก็เก็บผักบุ้งมาเผื่อเลยจ้า โอ้โห ตั๋วเต้าขาเลยค่ะทุกคนดู นี่เดี๋ยวเรายุบมาแล้วจ้า โอ้ เหี่ยเบ้อค่ะทุกคน <laughs> ป๋ามันมื่นนะคะ นี่เลย โอ้ my god และสามหนุ่มนะคะ ที่แบบลงไปก็ โอ้ เหี่ยเบ้อหมดเลยค่ะทุกคน ยุบป๋ากั๋นอย่างใดเนี่ย โอ้ย ขอถ่ายรูปหน้าปกเหียน้อยนึ่ง นี่ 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 ความภาคภูมิใจ๋เนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกั๋นดูว่ามันใหญ่แค่ไหนทุกคนดู ใหญ่เต้าแขนเลยค่ะทุกคน ยังบ่ปอเจ้า เอามาเทียบแขนน้องดูค่ะ คือแบบมันใหญ่เวอร์ๆ แล้วก็คือแบบมันตุ้ยมากทุกคนดู แขนมิ้นกับหัวป๋าค่ะทุกคน คือ อื้อหือ เริ่มเก็บป๋ากั๋นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกิ๋นกั๋นที่ริมหาดทรายเลยนะคะ และนี่ก็คือป่าตองเจ้าทุกคน กับบรรยากาศแบบชิลๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ มิ้นก็ต้องขอตั๋วลาทุกคนไปก่อนกับป๋าดำๆ คือรือจ้า